เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน Storyteller กันใน part ที่สามแล้วนะฮะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับผมในบทที่เก้า การกบฏ ผู้ชิงบัลลังก์ตายณปราสาทปราสาทหนึ่ง ราชินีได้ถูกบารอนนั้นจับตัวไป และมงกุฎก็ตกเป็นของบารอน เขานั้นได้ของมงกุฎ และแล้วเวลาก็ผ่านไป อัศวินได้รู้ข่าวจึงไปช่วยราชินีลงมาหลังจากนั้น ราชินีก็จับตัวบารอนไปขัง และแล้วราชินีก็ได้มงกุฎคืนมา <laughs> จากนั้นราชินีก็ได้ทำการ สังหารบารอน ลงไปโดนหม้อซุปลวกๆซะ จากนั้นบารอนก็ได้สิ้นใจตาย เอ๊ะจบแล้วฮะมีภารกิจใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยเงื้อมือของอัศวินจากนั้นบารอนก็ได้ทำการ สังหาร ราชินี หลังจากนั้นอัศวิน แค้นใจมากเลยไปจับตัวบารอนไปขัง ฮึ แล้วเขา ก็ได้มงกุฎไป แต่เขาก็เสียใจที่ราชินีนั้นไม่ได้อยู่แล้ว เขาจึง ทำการ ประหารชีวิต ของ บารอน เรียบร้อยครับการล้างแค้นตอนที่สองไม่อาจให้อภัยเวลาผ่านไปเนิ่นนานราชินี ก็ได้สิ้นพระชนม์ลง ทำให้อัศวินนั้นเศร้าใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นมงกุฎ ก็ได้ไปขออัศวินและอยู่ต่อมาวันหนึ่ง ราชินีก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาหลังจากที่ราชินีได้ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ราชินีก็ไปหามงกุฎแต่ปรากฏว่ามงกุฎนั้นเป็นของอัศวินไปแล้วราชินีเลยโมโหเลย สั่งจับอัศวิน และขังอัศวินซาจากนั้น เธอก็ได้ มงกุฎกลับคืนมา และแล้วอัศวิน ก็โดนประหาร ตอนต่อไปความจำเสื่อมการประหารบารอนได้ลักพาตัวราชินีไปขังไว้และหลังจากนั้นราชินีก็ความจำเสื่อมและ บารอนก็ได้ปล่อยตัวราชินีลงมา หลังจากนั้นบารอนและราชินีก็ได้แต่งงานกัน และแล้ว บารอน ก็ได้ทำการ ประหารราชินีเฉยเลย บารอนได้ลักพาตัวราชินีไปและขังไว้ห้องใต้ดินหลังจากนั้น หลังจากนั้นบารอนก็เกิดความจำเสื่อมมาปุ๊บเออ บารอน ก็ได้เข้าไปช่วยราชินี บารอนได้ช่วยราชินีลงมาจากนั้นราชินีโกรธมาก จะทำการสั่งประหาร บารอนเฮือ ตอนที่สี่ สตรีเป็นใหญ่ณหน้าผาหน้าผาหนึ่งราชินีได้ถูกบารอนผลักตกผาไปจากนั้น มงกุฎก็ตกเป็นของอัศวิน จากนั้นราชินีก็ฟื้นขึ้นมาและได้แต่งงานกับอัศวิน หลังจากนั้นราชินีจึงได้ทำการประหาร บารอนเฮือและแล้ว อัศวินด้วยเฮือ ข้อหาไปเอามงกุฎมาโดยไม่รับอนุญาตบทที่สิบมีชื่อว่าปฐมกาลตอนที่หนึ่ง ล่อลวงณต้นแอปเปิลมีงูตัวหนึ่ง ที่บนหัวมีแอปเปิลอยู่อดัมได้ไปหยิบมา จากนั้น ทั้งสองคนก็มาที่ผู้พิพากษา และอดัมก็โดน ลงโทษคือ และแล้วอีฟ ก็ไม่กินแอปเปิลอีกเลยณต้นแอปเปิลอดัมได้กินแอปเปิลไป จากนั้นอดัมก็ถูกพิพากษา หลังจากที่อดัมถูกสายฟ้าฟาดลงมาอีฟ ก็เดินทางมาที่ต้นแอปเปิลและไม่กินแอปเปิลอีกเลยและอดัมก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมา วิ่งขึ้นมา และอดัมก็ไม่ กินแอปเปิลเช่นกัน ทั้งสองคน ได้อยู่กันอย่างมีความสุข ผู้พิพากษาก็มีความสุข ตอนที่สามสำนึกผิดอดัมมองดูคนรักตายณ สถานที่แห่งความรักอดัมและอีฟได้รักกันอยู่มาวันหนึ่งอีฟได้เห็นแอปเปิลและได้กินแอปเปิลเข้าไปจากนั้นพอผู้พิพากษารู้ขึ้นมา อดัม ก็ได้เห็นอีฟจากไปอย่างรวดเร็วอดัมมองคนรักตายเพราะตัวเขาเองหลังจากที่สองคนได้รักกันอดัม ได้กินแอปเปิลแล้วก็เรียก อีฟไปกินด้วยและแล้วอดัม ก็โดนฟ้าผ่าเอื้อ จากนั้นพระเจ้า ก็ชุบชีวิตขึ้นมา และผู้พิพากษาก็ได้ ให้อดัมดูสิ่งที่เกิดขึ้นไม่นะเอื้อ อีฟ พอฉันเองจะให้เธอกินตอนที่สี่แก้แค้นฟีดิสแก้แค้นอีฟและฟีดิสได้รักกัน และอีฟก็ไปกินแอปเปิล จากนั้นผู้พิพากษาก็โมโหมาก เลยสาปให้ อ้าไม่นะ อีฟโดนสายฟ้าฟาดเข้าที่หัวอย่างจังจนให้จนทำให้ฟีดิสนั้น ใจแตกสลายเลย จากนั้นฟีดิส ก็ไปหยิบปืนมา แล้วมาซัดกับผู้พิพากษาโอ้โหโคตรโหดสุดยอด นี่มันเทพเจ้าแล้วเนี่ยแม่งเทพเจ้าก็โดนปืนยิงเข้า สุดยอดไปเลยครับบทที่สิบเอ็ด ราชา ตอนที่หนึ่ง ร้ายกาจ สัมพันธ์รักของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งคู่ ราชาและราชินี ก็ได้ทะเลาะกันอย่างหนักจู่ๆราชินีและราชาก็ความจำเสื่อมขึ้นมา และได้กลับมารักกันเหมือนเดิม และแล้วทั้งสองคนก็ได้ ทะเลาะกัน เหมือนเดิม <laughs> ทะเลาะกัน แล้วก็ความจำเสื่อมทั้งคู่แล้วก็กลับมารักกันแล้วก็มาทะเลาะกันเหมือนเดิมครับผมเรื่องนี้ตอนที่สอง เจตนาร้ายการประหารคู่ราชา และสาวใช้ได้ คบหากัน และหารู้ไหมว่าราชินีนั้นก็แอบมองอยู่จากนั้นราชินีได้ทำการ ประหารสาวใช้แล้วก็ ประหาร ราชา เอื้อ การประหารทั้งคู่ที่ซึ่งราชาทำการแก้แค้นณส่วนแห่งความรักราชาและสาวใช้ได้ คบหากันและแล้วราชินีก็มาเห็นจากนั้นราชินีโมโหจึงทำการ กำจัดสาวใช้ และแล้วราชาก็รู้ทีหลังว่าสาวใช้นั้นถูกประหารชีวิตไปแล้วราชาเลยโมโหเลยทำการประหารราชินี โอ้ชีวิต ช่างเศร้าอะไรเช่นนี้ตอนที่สามกวาดล้างสามหัวหลุดจากบ่า บารอนได้จับตัวราชินีไป หลังจากนั้นราชินีก็ถูกอัศวินช่วยไว้ และแล้วอัศวิน และ ราชินี ก็ได้ตกหลุมรักกันโดยที่ราชาก็เข้ามาเห็น หลังจากที่ ราชาได้เห็นอัศวินและราชินีกำลังรักกัน ราชินีก็ได้นึกแค้นใจ เลยไปที่แท่นประหารจากนั้นก็ให้ บารอน โดนประหารชีวิตจากนั้นพระราชา ก็แค้นใจที่ ราชินีกับอัศวินนั้นรักกันราชาเลยทำการประหารชีวิต อัศวินและก็ประหารชีวิต ราชินี เฮือ ตายหมดเลย เหลือรอดแต่ราชาครับจากยาจกสู่ราชบัลลังก์ณสวนแห่งความรัก ราชาและคนรับใช้ได้พบกัน และมีราชินีก็เข้ามาเห็น จากนั้นราชินี ก็ได้ทำการ จับ คนรับใช้ไป จากนั้นไม่นาน ราชาก็มาช่วยคนรับใช้คนรับใช้ก็บอกว่าราชินีเป็นคนขังฉันไว้ทำให้ราชาโกรธมากจากนั้นราชาจึงได้ทำการประหาร ราชินีและ ก็ได้จัดงานแต่งงานระหว่างราชาและ คนรับใช้ขึ้นมา จบครับตอนที่ห้าอุบายบารอนปกครองแต่เพียงผู้เดียวณหน้าผาหน้าผาหนึ่งบารอน ได้เอื้อผลักราชินีลงหน้าผาไปและแล้วราชาก็ได้พบรักกับ สาวใช้ จากนั้น บารอนก็ได้ทำการ เอื้อผลักพระราชาอีกรอบหนึ่ง และแล้ว บารอน ก็ได้รักกับ สาวใช้ แล้วก็พาสาวใช้ไปที่หน้าผาอีกทีหนึ่ง บารอนก็ได้ทำการ ผลักสาวใช้ ล่วงไปอีกแล้ว สัตว์ประหลาดบทที่สิบสอง ตอนที่หนึ่งมนุษย์หมาป่า ลุยเลยครับณป่าแห่งหนึ่ง จูเลียสและเบอร์นาร์ดได้พบรักกันณคืนพระจันทร์เต็มดวงณคืนพระจันทร์เออณคืนจันทร์เต็มดวงเบอร์นาร์ดได้กลายเป็นหมาป่า จากนั้น เขา ก็ได้จัดการจูเลียส จากนั้น เบอร์นาร์ด ก็ได้กลายเป็นคน และพบว่า จูเลียส เออ ได้จากเขาไปแล้ว เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดจึงได้กินยาตามเธอไป ตอนที่สองสุสานสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงฟื้นคืนชีพมาแก้แค้นณสวนแห่งความรักอิโซเบลและเบอร์นาร์ด กำลังให้ดอกไม้กันแล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่งโผล่มาจากนั้น เบอร์นาร์ด ก็ได้เห็นสุนัขตัวนั้น แล้วก็รักสุนัขตัวนั้นมาก โดยอิซาเบลนั้นโมโหมากที่เบอร์นาร์ดสนใจสุนัขตัวนั้น จากนั้นณหน้าผาแห่งหนึ่ง อิซาเบลก็ได้ทำการ เฮือเตะเจ้าหมาตัวนั้นลงหน้าผาไป และแล้วพระเจ้าก็คืนชีพให้เจ้าหมาตัวนั้น และก็กลับมาที่หน้าผานี้อิซาเบลกำลัง ชื่นชมกำลังดูวิวอย่างสบายใจและสุนัขก็ทำการ เห่าจนเธอตกใจจนตกหน้าผาไป ตอนที่สาม มังกรราชินีสั่งจับกุมบารอนณห้องแต่งตัว บารอนได้ปลอมตัวเป็นมังกร และ ไปหา ราชินีหลอกให้ราชินีนั้นตกใจ จากนั้น ราชินีก็มาหานักสืบแล้วก็ให้นักสืบนั้นไปสืบหาว่ามังกรตัวนั้นคือใครหลังจากนั้น บารอน ก็ถอดชุดออก <laughs> และแล้วนักสืบ ก็กลับมาที่ ชุดผลปรากฏว่าลายนิ้วมือเป็นของบารอนจากนั้น นักสืบก็ทำการจับกุมบารอน เรียบร้อยโดนจับตอนที่สี่แวมไพร์หายจากการเป็นแวมไพร์ณคืนคืนหนึ่ง แวมไพร์ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้ดูดเลือดนีน่าไปจากนั้นแวมไพร์ก็กลับไปที่ห้องของเขา เพื่อนอน แล้วจู่ๆจอห์นก็เดินมาเห็นจอห์นเลยไปบอกกับศาสตราจารย์ว่ามีแวมไพร์นอนอยู่จากนั้นจอห์นก็ไปที่แวมไพร์และแทงแวมไพร์ตาย จากนั้น เขา ก็ได้หายกลายเป็นแวมไพร์ตอนที่ห้า ศาสตราจารย์สัตว์ประหลาดถูกสังหารณห้องแต่งตัว บารอนได้ปลอมตัวกลายเป็นมังกร ไปที่ป่า และเจอกับเบอร์นาร์ดจากนั้น เบอร์นาร์ด ก็ไปหากับศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ก็เลยให้ปืนมา จากนั้น เบอร์นาร์ด ก็ยิงบารอนตายเฮือ โหได้สองได้สองอันเลยนะฮะผมก็คือบารอนนะฮะผมปลอมตัวเป็นมังกรปลอมนะฮะแล้วก็ไปหลอกให้เบอร์นาร์ดกลัวจากนั้นเบอร์นาร์ดก็ไปหาศาสตราจารย์นะฮะศาสตราจารย์ก็ให้ปืนมาและเบอร์นาร์ดก็ได้ทำการสังหารบารอน ตุยณคืนจันทร์เต็มดวง เบอร์นาร์ดได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า จากนั้น บารอน ก็ได้ไปสวมชุดเช่นกันกลายเป็นมังกรจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาเจอกัน หมาป่ากับมังกร สรุปว่าหมาป่ากลัวมังกร ฮะอะไรครับเนี่ย จากนั้นบารอนก็ไปถอดชุดออก แล้วก็ไปหากับศาสตราจารย์ และศาสตราจารย์ก็ให้ปืนมา และ บารอนก็นำปืนมา ยิงมนุษย์หมาป่าจนสิ้น เฮือ จบครับเรื่องนี้ มีแต่อสุรกายทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้นะฮะ ก็ขอพักไว้ที่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้กูตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ